สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาทุกคนมาทำกิฟต์วิปครีมกันอีกแล้วค่ะ แต่จะมาในธีมต้อนรับฮาโลวีน อีกอย่างเผื่อจะเป็นไอเดียในการสร้างอาชีพให้กับใครที่กำลังมองหารายได้อยู่ อาจจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยเลย งั้นอย่ารอช้าเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการฝนแนะนำเซตวิปครีมสร้างรายได้เซตนี้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหารายได้เสริม สามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือเด็กๆที่หารายได้ระหว่างเรียน ภายในเซตก็จะได้วิปครีม 5 สี ตัวการ์ตูน 10 ลายไม่ซ้ำแบบ และยังได้น้ำยาเคลือบเงา 1 ขวด แถมฟรีชุดบีบอีก 5 ชุด ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ในราคาเพียง 350 บาท ที่สำคัญคือจัดส่งฟรีทุกบ้านไปเลย และนี่ก็คือของที่เราเตรียมจะทำกันในวันนี้ค่ะ ก็จะมีพวกกิฟต์วิปครีม แล้วก็ตุ๊กตาเรซินขั้นแรกก็เอาวิปครีมมาใส่หัวบีบที่เตรียมไว้ ถ้าใครเอาเซตวิปครีมของร้านฝนไป อุปกรณ์พวกนี้ฝนมีให้ครบแล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย ใส่หัวบีบเสร็จแล้วก็จัดการบีบลงกิฟที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็เอาตุ๊กตาเรซินมาวางติดไว้บนวิปครีม แล้วก็ตกแต่งด้วยฟีโม่เล็กน้อยพอน่ารัก แล้วก็จัดการบีบลายอื่นๆได้ตามชอบเลยค่ะ ส่วนตัวฝนเองก็ยังบีบวิปครีมไม่เก่งเท่าไหร่ ก็อาศัยฝึกมือบ่อยๆด้วย สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ฝนแนะนำว่าลองบีบลงกระดาษก่อน เพราะว่าจะช่วยให้เราชินมือแล้วก็กะน้ำหนักมือถูกอีกด้วย พอเราตกแต่งกิฟต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปตากแดดทิ้งไว้วันหรือ 2 วันให้ตัวกาวครีมเราแห้งสนิท พอเช็คแล้วว่าแห้งสนิทก็นำมาเคลือบเงาได้เลย ตัวน้ำยาเคลือบเงาขวดนี้ก็จะมีอยู่ให้ในเซตอยู่แล้วนะคะ สามารถเปิดทาได้เลย และแล้วกิฟวิปครีมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะทำง่ายไม่ยากเลยใช่ไหม น้องๆ หนูๆ ก็สามารถเอาไปทำเล่นหรือทำขายได้แบบสบายๆ วิปครีม 1 เซตทำได้หลายอย่าง ทั้งกิฟทั้งพวงกุญแจ หวี กระจก หรือเคสยาดมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ก็สามารถทำขายสร้างรายได้ได้ง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วอยากให้ฝนมาสอนทำอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ฝนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย คลิกดูคลิปอื่นๆของพวกเราได้ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เลย